ไอไอโหมดถ้วยนี่มันเล่นด้วยกันได้ไหมพี่
ได้ครับได้
เล่นไปแล้วได้เลย
ไม่ดูเหมือนได้ถ้วยเหรอ skin มั้งครับ skin โอเมนโจรสลัดอะใช่หรอ
เอาช่วยไปแอค
บางครั้งไม่สโลว์
ค่ะ
ไปไป
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อืมกดได้สิบหกบาทแล้วยอม
ฝั่งมันแพ้แล้วยอมไม่ได้
ความเข้มแข็งและศรัทธา
ก็ยังเจ็บมากตลอดได้อยู่
เราต้องเผชิญหน้า
เฮ้ยเฮีย
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
ทาร่าจะตาย ซื้อของแป๊บเดียวไม่มาเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เด้งพอเด้งจบล่างไม่เพื่อนระวังด้วย
สร้าง
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังลิเลียลงล่าง
เพื่อนไม่โดนเลยอะเพื่อน
เฮ้ยเฮียมันโดนเช็ค กูเล่นอยู่ในพุ่ม
ไม่มีคำว่ายอมแพ้
เล่นอยู่ในพุ่มเฮ้ย
ได้ได้ได้ตายโอ้โหเหี้ยไปจานมาไม่รู้
เชี่ยมันมาตอนไหนวะเพื่อน
ไม่รู้เหี้ยไม่ได้เปิดเสียงเกม
มาตอนไหนวะ
An ally has been defeated. An ally
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เรากูได้คิวเฉย
ไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้
ผมก็ ผมก็ไม่ได้เปิดเปิดนะแต่ไม่ได้ยิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปรับไมค์ได้วะไม่ได้ยินเสียงตัว
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ไอเสียงเกมก็เปิด เออไม่ได้ยินเหมือนกันเสียงก็เปิดด้วย
เมื่อกี้อาจจะตกเกิด
ว้าว
You have been defeated.
เฮ้ยชิบ
อาจารย์ลงล่าง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีด
ตัวอยากจะโดนอีกเหรอวะไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
พ่อมึงไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
Enemy ultimate.
มาล่างบ่อยจัง
หมดเลยอ่ะ มันไม่เห็นได้ยินตอนมันมาเลยวะ
บนน่าจะเจ็บ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราดักได้ปะ
เอา นี่ไปกิน
สวยสวยเอ้ยมอทอสวยสองเลยนะสวยพี่พี่พี่โดนเกือบได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าไม่คนเราแดงไอ้เหี้ยพี่โดนระวัง
โบโคตรกากไม่มีเหลือ มันดีไหมได้มัน เหมือนไม่ดีแต่ว่าทีมช้า
มีอันตีนะเอ้ยมันมาแล้ว
รบทั้งหลาย จงมุ่งสู่
พี่วิ่งไหนไม่รับผมหน่อยเดี๋ยวพี่
รับแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยพี่
Enemy
โดน
เฮียมี เอส ซี คิว เหรอไม่รู้ จะเข้ามาช่วยพี่แล้วนะ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หักไปแล้ว นี่เป็นไงละมึง
Double kill.
นี่เป็นไงละมึง ไปแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยเขาไม่มีล้าง
อีกแล้ว
ไปช่วยออกที่คิวเฉย
ฟอร์เดนมันติดชัวร์จัดเหมือน
ลาวจัดดุยดุยดุย
เอ้ยมันอันตีนะ
บนไปละ
ผมไม่มีอันตีนะ
การปกป้องผู้อ่อนแอ
แต่แต่ว่ามีล้าง
คือหน้าที่ของอัศวิน
บอล
เอ้ยลีเลียมา
ใช่
พยายามพี่พี่เอาได้เนี่ยผมมีข่าวผมมีข่าว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้ว ผมตีมันไปพลิกเลยอะไรดี
รำคาญลิเลียนา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยผมมีล้างผมมีล้างระวังนะ ดูลิเลียเขาจัดการเอง อันตีไปแล้วใบจากอ่ะใช่เหรอ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่ามีล้างนะ
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ไปจากวิ่ง
ฟอร์เดนขึ้นบนไป
ไปจากวิ่งขึ้นบนแล้ว
ขึ้นบนขึ้นบน ใช่
พี่โดนมังกรเลยก็ได้พี่ทาร่ายังไม่กดเอ้ยหรือว่ากด กลางไป
ลองกินได้ ยังติดอยู่ เห็นก็
ขังได้ขังได้
โจมตี
เหี้ยมันไม่วิ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยค้างเหี้ย
จงมุ่งสู่ชัย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมกลาง
เราเรา
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ของครับ
โอเค
ป้อมกลาง
เขาวิ่งอยู่
กำลังไปช่วย
ที่เราจะวิ่งอ้อมทำไมอ่ะ
เอาก็ตอนแรกมันมีตัว ยู แอล ขวาเยอะอะเขาก็เลยต้องวิ่งอ้อม
ความเข้มแข็งและศรัทธา
มันฟิกเกอร์แล้วพี่ลิเดีย
เจ็บ
เอานี่ไป
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่มันตามมันตาม
เรื่องครับ
เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
ใช่มัน
An ally has been defeated.
อุ้ย
เขาเพิ่งจะมีข่าว
Dominating.
มันไม่กี่แล้วเนี่ย
ไม่รู้อะถามกูไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอดังเลยเอ้ยบนเลยพี่
Your tower has been destroyed.
ลิเลียจะตายพี่
พุ่มไม้ด้วย
ไม่เอาไม่เสี่ยงส่วนทีเดียวครับ
ที่ด้วยนะ เพราะว่าแบบไม่ง่ายกว่าแล้วก็
Your team has destroyed a tower.
เกมไม่คือแบบ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Legendary. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แต่ ฆ่าไปแปดแล้ว ไม่ใช่ไปกลาง
หลีกทางไปซะ
ระวังลิเลียขึ้นบนนะ
ไม่แล้ว
ระวังระวัง
ประชาชนคือ
กำลังไปบนมัน
รากฐานของประเทศชาติ
โฟเรนอยู่บนเอาอยู่กลางเอ้ยไปจากอันตีนะระวังอันตีเข้ากลาง
มีเรียน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่จัดทำอะไร
Legendary.
ไม่มาจากไหน
ไม่จะชนกูอะเมื่อกี้
เออที่ที่
ใจสกิลสองส่วนเลยนะ
ยาความชั่วร้ายจะต้อง
มีจับด้วย
สามตัวตัวใหญ่ตัว
ล้างอยู่มีล้าง
โจมตี
Has destroyed a tower.
ลิลินะ
มันดาร์กได้ดาร์กได้
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยเหี้ยพ่อมึง
โอ้ย
เออ
An enemy has been defeated.
เชี่ยมันเสือกลำมาตัวนี้เออสวยพอท้อดีเพื่อนสู้ไอ้เชี่ยตีไม่โดน
พี่ใหม่รอกดอันติพี่
หลีกทางไปซะ
บอกจังหวะให้ พี่รอกดอันติ
มี
กดเลยพี่กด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 
ไม่มี
ไม่มา
เธอระวัง
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
มันมันเสียล้างปะไอ้ล้างล้างมันกำลังเลี้ยวมา
ประเด็นมาครับ
ลุยแล้วนะ
You have been defeated.
สองสาม
ช่วยด้วย
ดันตัวเดียว
อ๋อเลย
ขำ
เอ้ย
โอ้ยเฮีย
ประเด็นติดโดนนะ ประเด็นเจ็บมาก
กูได้แล้ว
Double kill.
กูได้อีกแล้วกูได้อีกแล้วเดี๋ยวกูได้อีก
เฮ้ยแปดวิไปได้นะ
อุ้ย แปดสิบสิบสี่แล้ว
แล้วฆ่าไปสิบสามแล้ว
ก้อนตัวเดียวได้ มันเดินมากลาง
ประชาชนคือรากฐานของประเทศ
เดี๋ยวเรื่องโดดใส่คาร่า
เอานี่ไปกิน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเลย ได้ว่า
ฟูเบลตบมัน
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ตบมันฟูเบลนิดเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นิดเดียว เดียววิ่งไวจังวะ ไม่ไหวไว้เฮียตัดเลือดก็เอาไม่อยู่ ให้มันวิ่งแล้วนะไปจากวิ่งไปจากวิ่งเราวิ่งเข้าบนนะ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยชิบหายแล้ว บอยยังไม่ตายสักรอบ
นักเจอกับฟอเรนไปจากขี่กับฟอเรนไปจากขี่กับฟอเรน
วิ่งไปแล้ว
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
Ultimate. Double kill.
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่
สิบสองวิเมียนติ มังกรได้เอดาร์กได้ดาร์กใหญ่ได้ อ่ามอทอสไปดันบนได้ปะ จะเอาดาร์กใหญ่
ไม่มีคำว่ายอมแพ้
ดันบนดันบนไม่ใช่ละ
ดาร์กเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
ใช่
ดาร์กตัวนี้มันสตันป้อม
Your team has destroyed a tower.
ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไงอะพี่วิ่งเข้าไปมันสตันเองอะ
ใช่มัน
กำลังไปช่วย
นัดก็สตันนัดหนึ่ง กี่วิไม่รู้หนึ่งหนึ่งวิ หนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่รู้ ไประวัง ไปจากเกิดแล้วไปได้ทัน
มันวิ่งมาเราจะวิ่งมา
เนี่ยแล้วมันมีสายฟ้าด้วย โคตรแรงเลย
เหมือนปั๊บมังกรเลย
ฟ้า
บับดาบับดา
หลีกทางไปซะ
ไอ้นี้มันแรงกว่าบับดา
มัน อืม มันวิ่งมาแล้ว
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ตายได้แล้วนะ
Defeated an enemy.
ยอมตายครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ตีปั๊ม
ไม่ได้ล้ำไม่ได้ล้
โจมตี
Legendary. Your team has destroyed a tower.
สวยที่อย่าง
Your tower has been
โอ้เชี่ยเชี่ย
เดี๋ยวนะ
Shut down.
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมดาร์กตันป้อมเหี้ย
Double kill.
เหมือนโอเมก้าเลย
Defeated an enemy. Victory.
อันนี้มันดีกว่าสตันป้อมได้เรื่อย